โรงเรียน watlamphapa เป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำของจังหวัดสมุทรปราการ ทุกเช้า นักเรียนของโรงเรียน watlamphapa จะทักทายคุณครูด้วยการไหว้ พร้อมกับสักการะพระประจำโรงเรียน และพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นที่เคารพของเรา ก่อนเข้าเรียน นักเรียนทำกิจกรรมอาสา ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดคุณธรรมพื้นฐานในการเป็นคนดี ซึ่งเป็นประการสำคัญของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ที่เรือนเห็ดของเราจะมีคุณครูและนักเรียนช่วยกันดูแล พอเราเก็บเห็ดได้แล้วเราก็จะนำไปขายกัน แล้วก็มาทำบัญชีรายรับรายจ่ายการลงทุนค่ะ
วงดนตรีไทย ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออก และช่วยให้นักเรียนมีรายได้จุนเจือครอบครัว นอกจากจะได้ออกงานช่วยในชุมชนแล้ว ทุกคนยังมีรายได้จากการเล่นดนตรีด้วย การตั้งร้านค้าจำลอง เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทุกคนจะได้รับการฝึกทำอาหารและขายด้วยตนเอง และทำบัญชีเพื่อให้รู้ถึงกำไรหรือขาดทุน จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป
โรงเรียน watlamphapa ได้จัด กระบวนการเรียนการสอนหลายมิติ โดยเน้น นะโดยนำคุณธรรมเข้ามาใส่ในระบบและก็ สิ่งแวดล้อม ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปบูรณาการทุกกลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนได้ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขเป็นคนดี และเป็นคนเก่ง ในสังคมและเป็นที่ต้องการของประเทศชาติต่อไป